สวัสดีค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิค่ะ หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ใหญ่ค่ะ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะ หญ้าชุดนี้ทางสวนเตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลไผ่ใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชุดนี้ท่อนพันธุ์ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ สังเกตที่ลำของเขาและข้อตาของเขาค่ะ ตาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ หญ้า นรกจักรพรรดินะคะ เนเปียนรกจักรพรรดิมี พี่หลายท่านค่ะ ติดต่อกับทางสวนเข้ามาก็เยอะค่ะ พี่บอกว่า นำไปปลูกเลี้ยงสัตว์ปลูกง่ายค่ะ โตเร็วนะคะ ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำอีกก็มีค่ะ ทั้งมีมารับอยู่ที่หน้าสวนนะคะ แล้วก็ จัดส่ง ก็มีค่ะ ขนาดและความยาวของท่อนพันธุ์นะคะ ที่เราตัดก็ขึ้นอยู่กับปล้องหรือข้อตาของแต่ละลำของแต่ละปล้องค่ะ จะมีความสั้นยาวแตกต่างกันไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หญ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิ เนเปียปากช่องซุปเปอร์ลีฟ เนเปียปากช่องค่ะ หรือว่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ